พรุ่งนี้
อะไรนะคะ
พรุ่งนี้
อยากไปส่ง
อยากไป
อยากไปส่งพวกคุณเฟิร์น
มาตื้อถามพี่พี่บอกว่าพี่ไม่รู้ถามคุณเฟิร์นนี่เลย
อยากไปส่งค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าผมควรผมว่าหน้าที่ผมมัน อยู่ตรงไหน
โกรธแล้ว โกรธแล้ว
ทางนี้ครับทางนี้ครับเสร็จแล้วทางนี้ครับสาวๆทางนี้เลยครับ
คือป้าพยายามสุดความสามารถแล้วนะคะชัดที่สุดได้แค่นี้จริงๆค่ะ น้องเจ้าของร้านอุตส่าห์ให้มายืนด้านหน้า
โอเคทางนี้ครับ ออกทางนี้ครับ
แกล้งพี่โกสินทร์แย่งพี่
ออกทางนี้ครับ
ออกทางนี้ค่ะ
ออกทางนี้นะครับออกทางนี้ครับ เอาเลยครับสาวๆมองกล้องเลยครับ1 2 3แล้วยิ้ม1 2 3แล้วยิ้ม ทางนี้แหละครับ
อ๋อ โอ้ตายแล้ว โอ้ยโดนโขกหัว โดน
เอาเลยครับสาวๆมองกล้องครับสาวๆมองกล้องครับ1
คนชนหัวป้า
2 3แล้วยิ้มชีส สวยงามเรียบร้อยครับ
<laughs> เอ้ยทำไมคนเพิ่มขึ้น คนเยอะขึ้นอีกแล้ว คุณพิมพ์ไปไหน อ๋อจ้ะ พักเบรกคุณพิมพ์ไปห้องน้ำจับภาพมาที่ฟัวดี้อ้าวฟัวดี้ ฟัวดี้อยู่ตรงนั้น
ไปหมดยัง ไปแล้วอ่ะ ไปเข้าห้องน้ำเฮ้ยพี่ต้องต่อแถวไหนวะมานี่มานี่มานี่
นี่เจ้าของร้านนะคะ เจ้าของร้านค่ะ
หนึ่งสองสามและชีสครับ ขอยินดีกับคู่บ่าวสาวด้วยครับ
ตัวแทนตัวแทน
พี่เอกมันนี่ขอทานให้พี่เอก
อันนี้
ไปยังไปยังไปยัง
คุณบินไปห้องน้ำอะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่
เนี่ยค่ะ เจ้าของร้านนะคะ
บอกไว้เลย1 2 3 ชี้ค่ะ
มาแล้วคุณพิมพ์มาแล้ว โอ้ยอย่าบัง อย่าบังสิคะ <laughs> มายิ้มต่อคุณพิมพ์ยิ้มต่อ นี่ลูกสาวเจ้าของร้านค่ะ กับคุณแม่ คุณแม่เจ้าของร้านกับลูกสาวของเต้ค่ะ
เข้ามาเข้ามาพี่ ถ่ายรูป โน้ตโน้ตโน้ตถ่ายรูป โน้ตเข้ามาเข้ามา
เต้เลยครับพี่
ขอโทษนะเต้เต้เข้าไป
พี่ป้าเดี๋ยวให้พี่เต้ถ่ายด้วยครับพี่
ครับผม
อ้าวเต้ไม่ถ่าย นี่พี่หลิวกับเสื้อเหลืองนั้นคุณแม่ของเจ้าของร้านนะคะ